สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ชื่อว่าต้นมหาเฮงนะครับ หรือจะมีอีกชื่อหนึ่งว่า หีบไม้งามนะครับ ก็จะเป็นเป็นไม้มงคลนะครับ ที่มีใบเขียวตลอดปีนะครับ จะไม่มีการผลัดใบเลยนะครับ แล้วก็จะมีดอกสีขาวนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ จุดเด่นนี่ก็คือจะมี ใบเรียงตัวกันเป็นชั้นๆนะครับ สวยงามนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ตรง ใบก็เป็นชั้นๆสวยงามนะครับ ถ้าเราทำกิ่งหักจะมียางสีขาวนะครับ กิ่งของเขานะครับ แล้วระหว่างนะครับ ระหว่าง ข้อใบนี่ครับ จะมีหนามเล็กๆนะครับ ก็เป็นหนามที่ไม่แข็งนะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ เล็กๆเองนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ดินที่ใช้ปลูกนี่ครับ ก็จะเป็นดิน ที่เขาชอบจริงๆนะก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ แต่หากเราไม่มีเราอาจจะใช้ดินถุงทั่วไปผสมกับ เปลือกมะพร้าวสับก็ได้นะครับ ก็จะช่วยให้ระบายน้ำได้ก็เป็นดีนะครับ ก็จะเป็นพืชที่ ชอบแสงแดดนะครับ และก็การรดน้ำนี่ จะชอบน้ำปานกลางนะครับ ซึ่งเราสามารถจะรดน้ำวันเว้นวันได้นะครับ ส่วนการให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยได้ทั้งปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยเคมีก็ได้นะครับ ถ้าปุ๋ยเคมีนี่แนะนำสูตร สิบหก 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 นะครับ สูตรเสมอนะครับ ก็ใส่ห่างๆต้นหน่อยนะครับ ใส่สักขอบขอบกระถางนะครับ หรือจะใช้ปุ๋ยที่สะดวกสุดก็เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ ที่ชื่อดังๆก็จะเป็นยี่ห้อออสโมโคสนะครับ ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ เวลาเราปลูกในบ้านนี่ เราสามารถ ไปปลูกได้นะครับ โดยที่ให้โดนแสงบ้างนะครับ ขอให้มีแสงส่งถึง หรือไม่ก็ใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือ เราไปปลูกในบ้านแล้วเราก็ย้ายมาให้โดนแดดนะครับ สลับกันนะครับ ยกเข้ายกออกนะครับ ใบก็เรียงเป็นชั้นๆสวยงามนะครับ สำหรับราคานะครับ ต้น มหาเฮงนี่ ราคาที่ขายก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ กระถางขนาด แปด นิ้วนะครับ ซึ่งก็ต่างท้องที่ท้องถิ่นกันไปนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆให้รู้จักกับไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะครับ มหาเฮงหรือหีบไม้หอมนะครับ ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ